เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ยังไม่สั่ง
เฮ้ย เฮ้ยหยุด จะไผ่เมายาไหมเนี่ย มึงเป็นอะไรมึงไม่ตามไปเนี่ย เจ้าสาวโดนฉุดไปแล้ว
ไปแล้ว
ไป
ไป
เฮ้ย
ไปทำไมวะ
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
ไปทำไมมึงจะบ้าเหรอก็มึงต้องไปตามเจ้าสาวกลับมาแต่งงานดิ
ไปเร็ว
มึงทำอะไรอยู่เนี่ย ไอ้นรธา
เขารัก เขารักกูที่ไหน ไม่รักกู
เขาไม่รักมึงเลย
ๆอืม เขาไม่รักมึงตรงไหนวะ
มึงเห็นไหมเนี่ย เขาสูงขนาดไหน เขาเปรียบเหมือนดอกฟ้ามึงน่ะหมาวัด เขายอมลดเกียรติลดศักดิ์ศรียอมถอดมงกุฎคืนให้พ่อเขา
เออ
แล้วมาแต่งงานกับไอ้คนก้นคุกอย่างมึงเนี่ยเขาไม่รักมึงเหรอ มึงรู้ไหม มึงลืมผู้หญิงคนหนึ่งทั้งชีวิต แต่มึงกลับทำลายชีวิตของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่เขารักมึงเนี่ย โสดอีกแล้ว มึงมีความมีมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่ในใจบ้างไหม เขารักมึงมากขนาดไหน เรามีใครรักกูสักคนแบบเนี้ย กูยอมถวายชีวิตเลย ถ้าเป็นกูเหรอกูจะไม่ปล่อยให้เมียกูโดนฉุด
ทำไม
ต้องไปตาม แล้วแต่มึงแล้วกันไอ้นรธา มึงเป็นขุนพลแห่งผู้กาม มึงมีมันสมอง มึงคิดเองได้ แต่ฟังกูไว้นะ ถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนกูเนี่ยกูอยากจะต่อยหน้ามึงสักที แต่กูทำไม่ได้เพราะมึงเป็นหัวหน้า มึงต้องคิดเองได้ แต่ถ้ามึงคิดไม่ได้ มึงก็ไม่ใช่เพื่อนกูไอ้นรธา พอเดี๋ยวที่ผายเป่าซะโศกกระเปียวเลย
โศกก็เผย
ตอนนี้คุณนรธา
จริงๆโศกก็เปี่ยว
เสียทัศนียาไปคนหนึ่งแล้ว
ใช่
ต่อไปนี้ กูจะไม่ยอมเสีย ผู้หญิง ที่ถูกต้อง ตามทะเบียนสมรสของกู อิราวดี ฉันจะไปช่วยเธอ อิราวดี
ไปตามไป
พี่ขอโทษอิราวดีเราช่วยด้วย
เอาแล้วครับ
เฮ้ ย
เจอตุ๊บปัดตุ๊บเป๋มาแล้วครับทิ้งวันเดินบ้าง
เดี๋ยว มึงจำไว้นะ
พ่อมึง
ทีหลัง
เฮ้
เอา
ทีหลังอย่าพูดว่ากูไม่ได้ซ้อม กูอะซ้อมจำได้ แต่กูจำได้ฉากสุดท้ายฉากเดียว
เออทำเขาไม่พูดอะไรบ้างเลยล่ะ
ไม่ฟังอะไรเลยอยากต่อยตะบองเว้ย
เฮ้ย